กลับมาแล้วครับขบวน 418 นะฮะ วันนี้ขากลับก็ช้าอยู่ 5-6 นาทีได้มั้งครับประมาณนี้ ก็กำลังจะเข้าจอดสถานีบ้านแฮดแล้วนะครับ วันนี้มีผู้โดยสารขึ้นคนเดียวนะ 418 นะบ้านแฮดนะ ดูเหมือนคันนี้จะเป็นอัลสตอม 4102 หรือเปล่านะ ใช่นะ 4102 นะ
โปรดทราบครับที่นี่สถานีบ้านแฮดที่นี่สถานีบ้านแฮดผู้โดยสารทุกท่านสถานีโปรดตรวจสอบสัมภาระติดตัวของท่าน และนำลงจากขบวนรถให้ถูกต้องครบถ้วนด้วยครับที่นี่สถานีบ้านแฮดครับขบวนรถเที่ยวนี้คือขบวนที่ 418 รับส่งผู้โดยสารต้นทางสถานีหนองคายปลายทางสถานีนครราชสีมาครับขบวนรถเที่ยวนี้ออกจากสถานีบ้านแฮดไปแล้วจะหยุดรับส่งผู้โดยสารที่สถานีบ้านไผ่เป็นสถานีต่อไปครับเพื่อความปลอดภัยและสุขภาพของผู้โดยสารทุกท่านขอความร่วมมืองดสูบบุหรี่บนขบวนรถไฟตลอดการเดินทางทั้งในโบกี้ผู้โดยสารห้องน้ำและบริเวณเชื่อมต่อระหว่างตู้โดยสารฝ่าฝืนมีความผิดตามกฎหมายและอาจถูกปรับตามระเบียบที่กำหนดขอขอบคุณทุกท่านที่ให้ความร่วมมือขอบคุณครับ
ก็วันนี้เด็กเต็มเลยนะ เด็กนักเรียนเต็มเลย